นี่ครับ เด็กใน
เหล็กในล้วน
ออกกันนะผู้ใดเล็บดี สวัสดีครับพี่น้องอยู่กับช่อง YouTube แน็กบ่าวอีสานพาทั่วนะครับ ลุยกันเลยครับ สวัสดีครับพี่น้องผมแน็กบ่าวอีสานนะครับ ตอนนี้แน็กกับทีมงานแน็กบ่าวอีสานกับทีมงานมาเอามิม ลังต่อยยาสูบ ไปพันเตขึ้นไปเอาไป
ๆแต่ว่าไอ้ไม่เห็น ใส่หมวกใส่หมวกใส่หมวก
ขึ้นไปนั่งหันเลย
ใส่หมวกใส่หมวก ไม่เลยนี่เลยนี่เลยนี่ก็นะนี่ก็นะ หมวกมันคือบ่อยู่ตรงมันคือบ่อยู่
ไปเจเสียไปนี่ ฮะ
โพ่นแม่เตะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำแบบ
โพ่นและตัดเลยเด้อ
เอาเอาเอาเลี้ยสิ
นี่นี่เด้
บอกกันไกลแต่จริง
ที่ใส่ว่าอ้วน
เออนั่นละนั่นละ ปื้อเท่าอย่างเงี้ยเลย
เออ
เฮียพวกอ้วนแล้ว
ฮันตีฮันตีครับ
มีวันนี้วันนี้วันนี้
ฮันตี เอาเยอะเยอะ
เยอะปากเยอะปากพอแล้วพอแล้วตัดเลย ตัดเลยตัดเลย
ตัด ตัดทั้งฝากครับ
ซีดน้ำบ่
มาต่อติ
ฮะซีดน้ำบ่
สี่ตัวซ้ำ
เอาตัดดิเลยปาก ตัดปลายก่อนนะ
โอเคครับ
ตัดปลายก่อน
มาต่อติ
ขึ้นไปดินบ่ต่อแล้ว
เมาเลย
ตัดปลายก่อน
จับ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 
ไปบน
ตัดปลายก่อน
ไปเนี่ย
เออ มีแห้งหนีบบ่เนี่ย
อีบ่ได้
มันตัวน้อยสุดแล้วเนาะ
ไปมันมันไกลพวกเขา
คอบ่แข็งบ่ เอาเลื่อยเลยเอาเลื่อยเลย
เอาข่อยเขาห้าข่อยขึ้นขึ้นมาได้ก่อนนะ
เลื่อยเลื่อยเลื่อย
เอาเลื่อยไหมเลื่อยไหม
เลื่อยครับ
เลื่อยเลื่อยเลื่อย
เลี้ยง
อันนี้
เลื่อยเลยเลื่อยเลย คิ้วพ่นกันไปน้ำ อันนั้นถือไว้ก่อน ถือไปก่อน
ไม่ได้ใส่ ฮะ วางหน่อยๆนี่
กันนะ กันนะ ลงมากันนะ
ลงมาลงมา
ลงมาลงมา เวลาเดิน
เดี๋ยวเดี๋ยว
มันต้องเอาอันนี้ไว้เนี่ย
เอาจะเงียบมั้ง
ไปทาง
นี่ครับนี่ครับ นี่ครับนิ่มครับ
โอ้มันนี่ให้ถูกจับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยิงแกยิง
มา
นี่ครับนี่ครับนิ่มนิ่มนิ่ม
บอกเลยว่าตัดบ่เขา
นี่ครับ กำลังมิมครับพี่น้อง
โฟนเนี่ยโฟน
พ้นเนี่ยไปอยู่ไกล
ไปตัดเลยกูกำลังตัด
จริงครับพี่น้องอืมอืม
กูแม่แรงกล่องเฮีย แรงเบอร์แรงกล่องเฮีย เฮ้ยพี่กระเป๋าให้กูได้พี่กระเป๋าให้กูได้พี่กระเป๋าให้กูได้
ผ่าพ้นผ่าพ้น เอาเหรอ
แม่ละครับโอ้
ไปเอานี่ไปไปดิ
ถือ
โอ้โห
วนไป
โอ้
เอาเอานี่ไหม เอาเอาเอาหนังกระติก
นี่ครับนี่ครับ เฮ้ยเพื่อกระจกเห็นด้วยฟ้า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  โอ้พี่น้องครับ
พี่น้องครับพี่น้องโอ้
ยาทัก
พี่น้องพี่น้อง
เอา
เอาถือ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 ไปถือเลย
เจ๊ถือเจ๊ผม
ถือเอา
ตีเถอะ
มันหวานฉ่ำๆครับพี่น้องมันหวานฉ่ำๆครับ
นี่ครับ นี่ครับนี่ครับ
ไปครับ
อย่าปรับ
นี่ครับ
ไปไปเยี่ยม ถือตอดไว้
เจ็บปะ
นี่ครับถึงต่อครับ เด็กใน
ลึกในล้วนๆ
ออกกันนะผู้ใดเล็บดี ใช้กล้อง
อุ้ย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 
จับกล้องเลยดิ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยถือเป็นหนึ่งเมครับ ล้วนๆครับ
เอาเอา
ออกแล้วนะ โอเคครับลุยกันต่อครับ
โอ้นี่น้ำเยอะเนาะ นี่ครับผลงานครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ทีมงานแหนกบริษัทน้ำได้พี่น้องได้ได้แล้วห้างนึง
สุดยอดสุดยอด
ติดตามกันต่อไปเขากำลังไปหาตัวนี่ห้างแรก ฝากไปเที่ยงนี้ครับสวัสดีครับ